สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ตอนนี้เรามาปลูกต้นไม้กันนะจ๊ะ ปลูกต้นไม้กันจ้า ปั๊บ ปลูกต้นอัศจรรย์ใจ เก็บไปหนึ่งต้น สวยมากเลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กาหลงรีสอร์ทนะจ๊ะ เรามาปลูกต้นไม้กันจ้า ช่วงนี้หน้าฝนเด้อ ช่วงนี้หน้าฝนเราต้องปลูกต้นไม้ไว้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าฝนหมดแล้วมันจะแห้งแล้ง มันจะแล้งนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้งหรอกเพราะว่ามันมีน้ำอยู่ หนองบัวแล้วนะจ๊ะ ปลูกไว้เด้อ ปลูกไว้ในอนาคตจ้ะ เพราะว่าเราต้องทำรีสอร์ทนะจ๊ะ ไร่กาหลงรีสอร์ทจ้า โอเค ฟับ คือต้นอัศจรรย์ ทางเป็นยังไง ลูกมันเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้คือต้นอัศจรรย์นะจ๊ะ มาดูกัน อึ๊บ ลงไปเลย อึ๊บ สอง ไม่หันไปด้านไหน รับแสงแดดนะจ๊ะ ฉีกแน่นอน เสร็จแล้วสวยงามมากเลยจ้า เป็นไง เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะจ๊ะ อันนี้คือหนองบัวขาวของเรานะจ๊ะ หนองบัวขาว อันนี้พี่สาวเขาจะทำเถียงนาอยู่ตรงนี้เด้อ ตรงต้นนี้ ต้นดอกไม้ ดอกจาน ดอกจาน อันนี้ของเถียงนาข้าพเจ้าอยู่ตรงนู้น ดูนิ้วมือ อยู่ตรงโน้นที่เราเอาไว้ที่อัดคลิป อัดคลิปตอนกินอาหารนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นหนองบัว หนองบัวขาวนะคะโอเคเดี๋ยวปีหน้าแล้วเราจะปีหน้าข้าวขึ้นเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราจะให้เขาดัน ดิน เป็นทางแบบเนี้ยเห็นไหม ทางแบบเนี้ย ทางแบบเนี้ย ทางรถวิ่งได้นะจ๊ะ เดี๋ยวปีใหม่เรามาดูกันว่า มันจะได้ขนาดไหนโอเคความเปลี่ยนแปลงมันจะได้ขนาดไหน มันจะได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับ กระเป๋าเงินเด้อ <laughs> โอเค อันนี้ก็ หนองบัวมันจะมีสองหนองเด้อ ที่เคยถ่ายให้ดูแล้ว อันนี้ต้นดอกจานเวลาออกดอกมันจะเป็นออกดอกสีเหลืองนะจ๊ะสีเหลืองเด้อสีเหลือง สวยมากเลยจ้ะ ดอกจานบานแล้วอันนี้พี่สาวเขากำลังตัดหญ้าแล้วก็หลานกำลังขุดหลุม อันนี้หนองบัวที่สองนะจ๊ะ หนองบัวที่สองจ้าเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันเลยจ้าโอเค ไปกันเลยจ้ะ ข้าพเจ้าจัดเอง เดี๋ยวเราจะเอาต้น มะม่วงลงก่อนโอเค อันนี้คือต้นมะม่วง อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้คือมะม่วงแก้วขมิ้นจ้า แก้วขมิ้นต้นนี้100 บาท แก้วขมิ้น จะล้ม โอเคเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราปลูกกันเลยจ้ะ ปลูกกันเลยจ้า สวยหน่อย แก้วขมิ้นจ้าแก้วขมิ้นโอเค ต้นนี้ราคา100 บาทจ้า ราคา100 บาท ชับ พอดีไหม พอดีปะ พอดีไหม หรือว่าเราต้องเอานี่นิดนึง โอเค ปั๊บ ได้ละ อันนี้มะม่วงเขาตอนแล้ว เอ้ย ถอยก่อน ครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว เอาปุ๋ยลงไปแล้วจ้า เป็นช่วงหน้าฝนนะจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน เราปลูกต้นไม้ได้ เดี๋ยว เราก็มารอดู เราก็ดูความ พัฒนาของต้นไม้ไปเรื่อยๆเนาะ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกอ่ะ มันจะเป็นอย่างไร มันจะอยู่หรือมันจะไป นะจ๊ะ โอเคปะ อันนี้ต้นขมิ้น แก้วขมิ้น มะม่วงแก้วขมิ้น
จะปลูกต้นปลูกหมดใช่ไหมครับ
ครับ
ปลูกหมดใช่ไหม
ครับ มีแก้วขมิ้นนะคะเสร็จแล้ว
แล้วตัวที่ป้าต้อยมาไว้ปลูกไหน
เออว่ะ นับมีกี่ต้น
ฮะ
มันมีกี่ต้น มา ต่อไปต้นลำไยนะจ๊ะ ใจอีดอ ลำไยอีดอชื่อมันว่าลำไยอีดอเด้อต้นนี้เด้อ เดี๋ยวมาลองปลูกซิว่าเราจะได้ปลูกหรือเราจะได้กินไหมปีนี้ดีเด้อ แล้วต้องทำสวยๆนะ ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากนะเพราะว่าไส้เดือนเยอะมากเลย แต่ว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วนะ จะใส่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม เดี๋ยวมันจะเค็มไปเดี๋ยวมันจะตาย ออกไหม ไม่ต้องเนาะ ไม้เราต้องเอาดามไว้ก่อนนะ ใช่ไหมโอเคก่อน ต้องดาม หยิบได้เลย โอเค ทีนี้ค่ะคนสวย ต้นอะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นไม้ก่อนชอบ อันนี้ต้นอะไรอ่ะ ตายแล้วจำต้นไม่ได้อ่ะ ต้นอะไรวะ มันต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไรวะ ต้นอะไร ไหนวะ จำไม่ได้แล้ว มันต้นอะไรอะ จำไม่ได้อะ ต้นนี้เสร็จแล้วเด้อ ค่ะ นี่ต้นอะไรไม่รู้ ต้นไม้แปลกๆ พี่สาวก็ชอบต้นไม้แปลกๆเด้อ เดี๋ยว เราวางไว้ตรงนี้ก่อน ไม่ได้ละ เพื่อนๆจ๋า ปลูกเสร็จแล้วจ้า นี่ไง ป๊าบ ปลูกเสร็จแล้วจ้า เราขอตัวลาไปก่อนนะจ้า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าต้นไม้ที่เราปลูกไปเนี้ย มันจะติดหรือไม่ โอเคนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nangfaphasaeb ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า